สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูง่ายๆเนาะน้ำพริกกากหมูกับไข่ต้มค่ะ แล้วก็ผักสดผักลวกผักนึ่ง มาเด้อค่ะ
กินน้ำพริกครับมื้อนี้
<laughs> พริกกากหมู
มาครับ
แซ่บ
ไข่
ไข่ต้มยางมะตูม
ไข่ตาหวานบ่ <laughs> แม่นบ่
ของมัน ผักบวบ
ผักนอก หากินยากยากสมัยนี้บ่ค่อยมีเนาะ อยู่นำทุ่งนาก็บ่เห็นนะ
บ่อึดอยู่ตลาด <laughs> อยากหยังเขาไหม
<laughs> แม่นอยู่ครับ ในตลาด ตอนใบใหญ่ๆเขาเอิ้น มันอันเดียวกันเบิ่งใบบัวบกกับผักนอก
ก็คล้ายๆกันนะ
แต่มันพันธุ์ใหญ่กว่ากันเนาะ
รสชาติอิหยังคือกันเบิด
กะหล่ำ
ลำหนึ่ง เผ็ดอยู่เด้อเนี่ย
เผ็ดอยู่ คันผู้มักเผ็ดก็พอดีนะ
เฟรมก็กินได้เนี่ยค่ะ เทให้ เฟรมก็ทอดไข่กับอันน้ำพริกอันนี้สู้น้องกินละค่ะ ทอดไข่เจียว
มัน
กินแน่เขาน่ะ
กินอยู่
<laughs>
<laughs> กินแต่ผักบ่
เออกินแต่ผักหลายแห้งจ่อยอยู่
มักผักเนาะ
กินข้าวกินน้ำแน่ แดดมันเปลี่ยนทิศค่ะหน้าบ้าน นั่งบ่ค่อยได้ปานใด แดดร้อนเนาะ
นั่น
นั่งแน่ๆกะในครัว บัดนี้หลังคาลั่นได้บัดนี้ในครัวก็ได้
บ้านเสียงฝนตกพู้นแหล้ว
ปกแป๊กปกแป๊กเนาะ อืม มะเขือยังร้อนๆอยู่เลย เพิ่งปรุงออกจากหม้อ
เขืออ่อนดีจังเนาะ
ซุปคือสิแซ่บว่ะ มันเคียงบ่
บ่นะพอดีอยู่
มันเป็นเคียง
<laughs>
ตกเป๊ะ เบิดบ่เฮา
แซ่บจัง กากหมู
กรอบเนาะ
อืม
หลายเจ้าเดี๋ยวเราซื้อมากินเจ้าเดียวแซ่บ
พอดีเลยป่ะ
เจ้าก่อนที่ซื้อมากับเผ็ดเนาะ
อืม เผ็ดโพด
น้ำพริกหมูกระจกอ่ะ
อืมจับไปเลยไป
อิหยัง
ส่วนไป
มันเมือน
มือ อ่ะต่อเทเลย
เผ็ดบ่
อืม
รอเดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด
<laughs> ชิ้นใหญ่ๆ
คือตอนใหญ่ค่ะพวก
มันต้องกาผักหลายๆเนาะมันแค้นมันบ่มีน้ำซุป
อืม กินน้ำรองเอา
อืม อืม
ข้าวก็ตักมาหลายโพดบ่
<chuckles> พอดีละ
บ่
อืมกำลังอิ่ม
ผู้ใดละอิ่ม
<chuckles> อิ่มมื้อสอง
นั่นแล้ว
<chuckles> อืม อืม
ยามหิวบ่คิดหยังหรอกค่ะตักอย่างเดียว
อืม
มันหน่อยก็คือย้านบ่อิ่ม แม่นบ่
อืม เดี๋ยวเห็นหยังข้างทางบ่ได้แล้วอยากแวะอย่างเดียวแล้ว <chuckles> ทั้งหิวหลายๆ เห็นแต่ป้ายก็หิวเลยเนี่ย <chuckles>
ไปหยัง
มื้อนั้นไปหยังวะหิวข้าวแรง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอิหยังโอ้
ไป ไปมุก
<chuckles> ข้าวขาหมูอิหยังนี่ล่ะป้ายข้างทางแหม ลาบน้ำตกว่าโอ้ย
ไปจบที่เขาเซเว่น
<chuckles> แต่มาอยู่พี้บ่ได้กินไอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโดนเลยเนาะ
บ่ค่อยมี
อืมบ่ค่อยมีครับ
มีอยู่แต่ว่าเราบ่เคยไปกินเราบ่รู้ว่ามันแซ่บบ่แซ่บไง
อืม
มีอยู่น้องพ่อก็มีอยู่ เห็นอยู่เห็นเขาเจ้าขายอยู่ อืม พอเด้อ บ่ไหวอะ
อ๋อ
เผ็ดแซ่บ เผ็ดกับบ่เผ็ดว่าเผ็ดแห้งหรอกเนาะ
อืม
เข้ากันอะกินกับข้าวอะ
น้องพอดี
โอ้
ภาษาไทยต้องใส่
ฮ้อน เดี๋ยวก็จมฮ้อน เอาเด้อค่ะบัดนี้ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ